อย่างเก่าแก่ สุดยอด ว้าว ดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาบรรยากาศไม่ค่อยแจ่มใสเลยค่ะ แต่เราวันนี้จะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ วันนี้ไม่ขึ้นเขาแต่จะไปลงทะเลเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเมล์ไปข้างหน้ากันนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ ว่าทะเลในออสเตรียท่ามกลางขุนเขาจะมีหน้าตาแบบไหนไปกันเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะ มีเมฆมาบดบังแสงพระอาทิตย์แล้วก็ พยากรณ์ว่าวันนี้จะมีฝนตั้งแต่ตอน สิบโมงเช้าถึง สิบเจ็ด นาฬิกา เดี๋ยวเราก็ ต้องรีบค่ะ เห็นป้ายรถเมล์มีคนยืนรออยู่เยอะเลย แฟนบอกว่ารีบหน่อยรีบหน่อยเดี๋ยวรถเมล์มาเดี๋ยวเราจะไม่ทันขึ้นไปกันเลยค่ะ รถเมล์กำลังมาแล้วค่ะ เราใช้เวลาไปถึงจุดที่เราจะไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ คนรอที่ป้ายรถเมล์เยอะเลยค่ะ ไปกันเลย คนไปเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ ขึ้นมาทีเดียวเกือบเต็มบนรถเมล์เลยค่ะ เราขึ้นสายหกแปดศูนย์เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันด้วยกันนะคะ คนรอขึ้นกันเต็มเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์คนเลยเยอะค่ะ ถึงแล้วค่ะ Zell am See เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ กว้างอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลงกันเลยค่ะ แล้วค่ะ ทุกคนเตรียมลง เดี๋ยวลงไปเดินดู Zell am See ด้วยกันนะคะ เดินเล่นกันก่อนค่ะ ดูนะคะว่าในเมืองเขามีอะไรมั่ง Zell am See ค่ะ ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงกำลังย่างเข้ามาแฟชั่นทุกอย่างกำลังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเดินชมเมืองกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเซค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่นี่นั่นก็คือกระดิ่งผูกคองัวนะคะ ไปที่ร้านขายของที่ระลึกจะต้องเห็นทุกครั้งเลยค่ะ เห็นไหมคะ หินเยอะแยะเลยค่ะ อ๋อ สุดยอดเลยค่ะ มาเจอร้านนี้ นี่ค่ะ เฟฟ อ่า เห็ดมันปู เขาบอกว่าอย่าจับนะคะ เพราะว่าบางทีจะทำให้ชำรุดได้ โอ้โห นี่ นี่ก็เห็ดค่ะ อันนี้เห็ดผึ้ง ดูนะคะ โอ้โห นี่ชีสค่ะ นี่เหล้า อือหือ สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือเขาตัดชีสไว้ให้ทุกคนชิมได้นะคะ แต่มีผึ้งจองแล้วค่ะ ผึ้งจองแล้ว อืม อันนี้แฮมชนิดต่างๆที่นี่ค่ะ มีหลายรูปแบบจริงๆเลยค่ะ นี่แฮม นี่คือไส้กรอก สุดยอดค่ะ เยอะ
Und, und wirklich sehr, sehr empfehlenswert. So, und hier haben wir eigentlich heute ein Wunschkonzert, das heißt eigentlich To you. Happy Birthday, lieber Shlomo. Happy Birthday to you. Bei uns im Alpenraum.
นี่ของที่ใช้ประจำของคนออสเตรียนะคะ นี่คือ Zell am See ค่ะ กว้างมากเลยค่ะ กว้างสุดๆไปเลย เราจะขึ้นเรือลำนี้กันไปนะคะ ด้วย ticket ราคาคนละ สิบสี่ยูโรห้าสิบค่ะ ใช้เวลาเดินเรือประมาณ สี่สิบห้า นาทีไปด้วยกันค่ะ กับ Zell am See ในประเทศออสเตรียค่ะ การขึ้นเรือเขาจะเช็ค ว่าเราได้ทำการ ฉีด วัคซีนแล้วหรือยังนะคะ เมื่อฉีดเสร็จแล้วเราโชว์เอกสารให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีนี่ค่ะสแตมป์ให้เราว่าได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะให้ทุกคนไปขึ้นเรือได้ค่ะ เพราะว่าบนเรือนี้จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่จะไปรวมอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยทุกคนจะต้องผ่านการตรวจสอบว่าได้มีเอกสารยืนยันว่าคุณ ได้ฉีดหรือมีการรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่มีเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นกันไปเลยค่ะ เราเดินเข้ามาในเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนค่ะ เรือกำลังออกแล้วค่ะ วันนี้เราไม่ไปขึ้นเขาแต่มาลงทะเลค่ะ Zell am See ที่นี่ค่ะ ประเทศออสเตรีย
Voice station, the ancient voice and platform really features the one music voice. As far as the performance is concerned, there's nothing to compare with Schubert's Fly by Fire and the exciting Wi-Fi station to test your ability. Items will be offered in the fuselage. A unique and altitude disc golf course in New York. A further attraction in Europe is Check.
บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่ว่ารุตาว่านะคะบนเขาสดชื่นมากกว่าค่ะ เพราะว่ามัน นี่คือเรือลำลำนี้ค่ะที่เราเพิ่งนั่งไปใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ชมิเทนโฮ Zell am See ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลองเดินนะคะว่ารอบรอบเซตัวนี้ เขาจะกว้างใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ ว่าเดินได้ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ วันนี้อากาศถึงแม้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เลวค่ะ ไปกันเลย จุดนะคะเขาจะมีเรือให้เช่าใครอยากเช่าก็เช่านะคะ แล้วก็ไปนั่งปั่นแบบโน้นค่ะ เห็นไหมคะ นี่ละค่ะ นั่นคือร้านอาหารค่ะ แล้วก็มีเพลงที่เป็นสไตล์ของออสเตรียด้วย เพราะมากๆเลยค่ะ แกรนด์โฮเทลจะมีคนมายืนอยู่หน้าโรงแรมสงสารจังเลยยืนทั้งวันเลยค่ะ ไอติมอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะเอาอามารีนาเชอรี่อันนั้น เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันมาชิมด้วยกันนะคะว่าไอศครีม in ประเทศออสเตรียอร่อยแค่ไหน ได้แล้วค่ะไอติมอามารีนาเชอรี่ดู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  เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันนะคะว่าอร่อยไหม ก้อนนี้ก้อนเดียวนะคะหนึ่งยูโรหกสิบค่ะ ก็ถือว่าอยู่ที่ราคาประมาณหกสิบบาทค่ะ อืมเอาเลกาเลกาเลกา นิกตรัน เขามาชุมนุมเวสป้ากันค่ะโอ้ยรถเขาคันนี้เก่าแก่มากๆเลยค่ะ วันนี้เวสป้าเขามาชุมนุมกันค่ะ รถเวสป้าทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ นี่นี่มากันเต็มเลย นี่ก็เวสป้า นี่ก็เวสป้า ก็เวสป้าโอ้ยดูคันนี้ เวสป้า เวสป้า โอ้โห สวยค่ะ แต่ละรุ่นแต่ละแบบ วันนี้มาชุมนุมเวสป้าดูคันนี้ค่ะ โอ้โห อย่างเก่าแก่ สุดยอด ว้าว อายุเท่าไหร่กันเนี่ย มีน้ำมันเสริมด้วยค่ะ นี่ มีเข็มบอกด้วย ใครรักเวสป้าก็งานนี้ก็อย่าลืมนะคะ ที่ประเทศออสเตรียค่ะ วันนี้เป็นวันชุมนุมเวสป้าพร้อมกับอะไหล่ค่ะ ใครสนใจก็ มาเลยนะคะ เวสป้าที่ประเทศออสเตรียค่ะ สวัสดีค่ะ ทานมื้อค่ำเสร็จแล้ววรุตาได้ยินเสียงดนตรีฮึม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 อยู่ข้างหน้า ไปดูกันเลยค่ะ ว่าอะไรคือฮึมฮึมอยู่ข้างหน้า สนใจสนใจเผื่อมีอะไรให้วรุตาได้ดูหลังทานมื้อค่ำเดินไปด้วยย่อยอาหารไปด้วยไปกันเลยค่ะ ร้านอาหารยามค่ำคืนค่ะ ก็มีแสงสีแล้วก็เสียงค่ะ เพื่อที่จะสร้างความบันเทิงให้กับนักท่องเที่ยว
So der kleine guck mal.
ฮึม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 
Was? Nee, der kleine Hund hier.
เข้าใกล้กันไปทุกทีไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะหูยวรุตาเห็นแสงสีเสียงแล้วค่ะ คล้ายๆกับดิสโก้เทคเลย วรุตาเห็นแล้วล่ะค่ะ ก็จะมีวงดนตรีแล้วก็มีผู้คนเต้นหยุงยุงกันอยู่ตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะคือจุดที่เขา จัด ดนตรีกันค่ะ ไม่ผู้หญิงก็จะเล่นไวโอลินค่ะเห็นไหมคะ ไปค่ะไปเดินเล่นกันวารุตาว่าดนตรีมันก็เพราะนะคะแต่ว่า ผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ไม่ใส่แมสแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายขอห่างดีกว่าค่ะ มาเดินเล่นย่อยอาหารกันตาม ตามถนนผู้คนไม่เยอะค่ะ นี่คือการแข่งขันจักรยานยังไม่สิ้นสุดนะคะ ยังไม่สิ้นสุดค่ะ เขายังกั้นอยู่นะคะ วันพรุ่งนี้ก็ยังคงแข่งขันกันอยู่เห็นทางเดินนี้ไหมคะ นี่ละค่ะ ทางปั่นจักรยานสำหรับคนที่รัก การปั่นจักรยานวารุตาขอเชิญชวนเลยนะคะ ที่ประเทศออสเตรียเมืองซานบักนั่นเองค่ะ นี่เป็นจุดที่จับเวลาของนักปั่นจักรยานค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ วรุตาก็ขอส่งทุกคนเข้านอนพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ วรุตาขอตัวไปนอนก่อนค่ะ อยู่ดีมีสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย